สมณะของตัวเอง หรือว่าเพศสภาพของตัวเองนะคะแต่ถ้าพระครูบาอาจารย์หรือนักปฏิบัติธรรมที่เขาเห็นแล้วเนี่ยดิฉันเข้าใจเลยว่าโอ้มีหน้า เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาดิฉันเห็นเขาแล้วดิฉันคิดถึงคำที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเลยว่าเขาเห็นเรา เขาเห็นว่าเราทำอะไรยังไง ยิ่งเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วเราเห็นเขาเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกเลยว่าโอ้ยเขาเห็นเราทุกอิริยาบถเลยว่าเขาเห็นเราทำนู่นนี่นั่นเขาเห็นเรา เขาไม่ได้มาหรอกแต่หมายถึงว่าเขามองเห็นน่ะเขามองเห็นนะคะนั่นแหละบอกว่าอ๋อมีหน้าครูบาอาจารย์ที่ท่านเห็นโลกวิญญาณจริงๆท่านถึงสำรวมท่านถึง บอกพระบอกเณรบอกอะไรให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้สำรวมเพราะว่าอีกโลกวิญญาณหนึ่งเขาเห็นเราอยู่ เทพเทวดาเขาเห็นเราอยู่อะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละเรายิ่งเราเห็นเลยยิ่งเรายิ่งเกิดความสำรวมเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยโลกวิญญาณวัดนี้มีเทพเทวดามีผีมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งมานั่งสวดแล้วเห็นเยอะๆเนี่ยยิ่งแบบ เหมือนมีอะไรคุมเราอยู่ครอบคลุมเราอยู่คือแบบคุมพฤติกรรมเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเล่าให้ฟังนะคะแต่ถ้าพระท่านใดเห็นและท่านเป็นพระที่สำรวมพูดน้อยคุยน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้เลยว่าเนี่ยพระ ท่านเนี่ยท่านสัมผัสโลกอีกโลกหนึ่งได้อะไรเงี้ยนะ สำรวมทุกอิริยาบถนะคะโอเคเนาะก็วันพรุ่งนี้นะคะค่อยมาเจอกันใหม่นะคะก็ถ้ามีเรื่องอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเดี๋ยวดิฉันไปดูเรื่องอะไรมาก็จะเอามาวิเคราะห์เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะนั่นแหละค่ะโอเคบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะก็ขอแผ่ให้กับทุกท่านที่ดูเราอยู่นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความเพียรความตั้งมั่นมีแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมอันนี้ยืมคำหลวงตามาค่ะ มีแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมมีแสงสว่างชี้นำทางในการใช้ชีวิตนะคะ ก็นี่แหละดิฉันก็พึ่งแสงสว่างจากธรรมะนี่แหละในการนำทางชีวิตเนาะ โอเควันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ